อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่ารีวิว subwoofer ของ Infinity นะครับ รุ่นนี้อ่ามีชื่อรุ่นว่า PS28 นะครับ เป็นเป็นชุดใหญ่เลยเขาจะเป็นชุดใหญ่ของเขาเลย แต่นี้ผมจะมารีวิว sub แยกเผื่อบางคนต้องการหาข้อมูลใน sub รุ่นนี้หรือว่าไปเจออ่า sub รุ่นนี้มือสองแต่ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ยังยังไม่เห็นใครทำ อ่าตัวนี้ผมมีแล้วผมมีโอกาสที่จะได้ทำก็ จะมารีวิวรุ่นนี้เสียงเป็นยังไงมั่ง อย่างงู้นอย่างนี้มีมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการต่อซับวูเฟอร์เป็นยังไงนะครับ อ่าตัวนี้อันนี้ผมแกะหน้ากากออกมาให้ดูนะครับ ดอกสวยมากเลยครับ เป็นดอกสีออกขาวๆเทาๆนะครับ ข้างหน้าข้างหน้าจะเป็นเหมือนแผ่นอะคริลิกหนานะครับ สวยครับ นี่และมีตะแกรงด้วยครับ แต่ผมถอดออก อ่า ใส่ให้ดูเลยชึบชึบชึบนี่ตะแกรงก็สวยครับ เดี๋ยวผมจะหันข้างๆให้ดูนะ อู้หนัก ข้างล่างจะเป็นยางรองนะครับ หนืดเลย ไม่ขยับ อ่า ดูด้านข้างกันเลย ก็อาจจะรีวิว แบบบ้านๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนใช้งานเนาะ อ่า ผมถอดหน้ากากออกดีกว่า ผมผมปกติผมใช้ผมก็ถอดนะครับ เพราะว่ามันสวย อ่า ด้านข้างนะครับ วัสดุจะเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ หนาเลยครับ หนาประมาณ สิบ มิลได้ครับ ก็จะเป็น เป็นลายลายไม้เคลือบอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ของจริงสวยมาก เดี๋ยวผมจะยกด้านหลังให้ดูอึ๊บ อึ๊บ ค่อนข้างหนักครับ อ่า ด้านหลังเห็นไหมเอ่ย นี่ เป็น port ลมยิงออกหลังนะครับ port ลมคู่ อ่า นี่ครับ Infinity นี่เลย ข้างหลัง ตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้งานคร่าวๆนะครับ อ่าผมลืมบอกไปตัวนี้มีกำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์อ่ะเดี๋ยวผมขยับไฟนิดนึง อ่า พอเห็นมั่งอ่า เรามาดู มาดูอ่า แผงวงจรแล้วก็ปุ่มการใช้งานกันนะครับ นี่ผมลืมบอกไปว่าตัวนี้ Infinity นะครับ เป็นแบรนด์อยู่ในเครือของ Harman Kardon นะครับ ซึ่งแบรนด์ Harman Kardon เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เสียงคุณภาพเขาสุดยอดอยู่แล้ว อ่า ปุ่มแรกนะครับคือปุ่ม Level ปุ่ม Level เอาไว้ทำอะไร Level คืออะไร Level ก็คือระดับนั่นเอง มันคือปุ่ม Volume นั่นแหละครับ แล้วแต่ค่ายแล้วแต่แบรนด์ที่เขาจะอ่าเขียนมา แต่ Infinity เขาเขียนว่า Level ก็คือไอ้ปุ่มปรับระดับเสียงนั่นเอง จะดังค่อยดังมากก็ปรับเอาปุ่มนี้ครับ แต่ส่วนมากคงไม่มีใครเปิดสุดหรอกเนาะ หรือว่าเปิดสุดแล้วก็ไปเซตเอาที่ เอ วี อาร์ แต่สำหรับผม ผมใช้ประมาณเนี้ย ประมาณประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบนาฬิกาครับ เบสมันจะเนียนไปกับเสียงเพลง อ่า มันจะกลืนกลืน แต่ถ้าเกิดเปิดมาเที่ยงก็ได้ ถ้าเกิดดูหนังก็บ่ายบ่ายโมงก็ได้ครับ ก็ปุ่มตัดมา ปุ่มถัดมานะครับ เป็นปุ่ม cross over cross over อะไร คืออะไร cross over คือ คือ อ่า ตัด ตัดย่านความถี่นั่นเอง ตัวนี้ให้ความถี่มาตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิรตซ์จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผม อ่า ผมใส่ขาตั้งกล้องอยู่ เดี๋ยวผมเอาออกเลยแล้วกัน จะได้ถือ อ่า จะได้เห็นกันชัดๆ อ่า เดี๋ยวผมโฟกัสแป๊บหนึ่ง อ่า เนี่ยครับ ลึก ลึกที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ส่วนหมุนไปทางขวาสุดก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นั่นเอง อ่า ถ้าสำหรับใครเล่นเครื่องเสียง อ่า กลางแจ้งหรือว่าชำนาญการ อ่า ชุดโฮมเธียเตอร์อยู่แล้วก็จะทราบดีครับว่าตัดความถี่ที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับ อ่า ก็อธิบายแบบคร่าวๆแล้วกัน คลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไป ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น เป็นรุ่น อ่า นี่เลย ยัง ยังไม่ถึงหมื่นนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาท นี่เห็นชัดๆเลย แปดพันเก้าร้อย บาท มา พูดไปแล้วสองปุ่ม อันนี้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้ปุ่มปรับความถี่ อ่า พูดแบบบ้านๆเลยแล้วกัน อันนี้ก็คือปุ่ม อ่า เขาเรียกอะไรนะ ปรับ ปรับ อ่า มุมกระจายเบส ถ้าสมมุติว่าเรานั่ง นั่งมุมนี้แบบว่าเซต เซตลำโพงแบบพอใจแล้ว เราก็ปรับแค่ศูนย์พอ ปรับศูนย์องศานั่นเอง แล้วถ้าเกิดมีแบบเพื่อนมาเยอะๆ หรือนั่งเป็นแถวยาวๆ ต้องการให้เสียงกระจายกว้างออกด้านข้างนะครับ ดันขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเลย เสียง เสียงเบสก็จะไม่พุ่ง เสียงเบสก็จะกว้างๆแบบ มัน มันจะออกแบบยังไงอะ ให้ ให้เสียงกว้างอะ อ่ะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ แต่ปรับดูแล้ว เออ ความรู้สึกเสียงเบสมันก็จะให้กว้าง กว้างขึ้นนะครับ มันก็จะกระจายเต็มห้องได้ดีขึ้น อ่า ส่วนอันนี้คือ line line in นะครับ เอาสัญญาณเข้ามาที่ซับวูเฟอร์ตัวนี้ มีด้วยกันถึง สามลายนะครับ ก็สำหรับ อ่า ใครที่ต่อจาก pre นะครับ ใช้ แอล อาร์ ได้เลย อ่า แอล อาร์ ได้เลย หรือว่าถ้าเกิด เอ วี อาร์ ใครมีช่องเดียวนะครับ ให้มาต่อที่ฝั่งซ้ายนะครับ แอล เอฟ อี นะครับ นี่ครับ แอล เอฟ อี ต่อได้ ต่อถ้าเกิด อ่า เอา เอ วี อาร์ ช่องเดียวมาเสียบพวกนี้ได้ไหม ได้ได้เหมือนกัน ได้หมดเลยทั้งสามอัน แต่นี้เขาแยกแบบให้ไม่งง อ่า สำหรับ สำหรับมือใหม่ที่แบบยัง ยังไม่ต่อไม่เป็น หรือว่า อ่า ยังไม่ค่อยชำนาญการมากก็เขาก็จะกำหนดอันนี้มาให้ แต่จริงๆต่อ ต่อเส้นเดียวก็ได้ ได้ทุกช่องเลย แต่ผมต่อสองเส้นนะครับ ผมใช้ แอล อาร์ มันจะแรงกว่า อ่า ไม่ใช่ มัน มันแรงกว่าไหม มันก็แรงกว่าเบส เบสมันก็จะมา มาหนาขึ้น ส่วนถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม on off นะครับ ปุ่มปิดเปิด อันนี้เป็นสายปลั๊กนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ อ่า กินกำลังค่อนข้างนิดนึง ไม่เยอะมาก นี่ครับสภาพ หืม สวยมาก กิบๆเลย สภาพเหมือนมือหนึ่งเลยครับ ตัวนี้ผมได้มามือสองนะครับ นี่ท่อลมออกข้างหลัง ซับวูฟเฟอร์ตัวนี้ขนาด แปด นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายด้านหลังให้ดูไกลๆก่อน อ่า สวยครับ สภาพกริบเลยครับ ข้าง ข้างล่างจะเป็นยาง ยางรองนะครับ ยางรองพื้น ตัวนี้ผมเลื่อนแทบจะไม่ขยับเลย ผลักไปแทบจะไม่ขยับเลย เดี๋ยวผม ตั้งขาตั้งแป๊บหนึ่ง อ่า ตั้งขาตั้งแล้ว มาดูหน้าดอกกันเลยครับ หน้าดอกตัวนี้สวยมาก ขออนุญาตยืนนะครับ เพราะหนักจริงๆ ตัวนี้หนัก สิบห้า โลได้ครับ ส่งขนส่งอาจจะไม่สะดวกนะครับ แต่สะดวกเลย แต่ว่ามันจะหนัก หนักมาก อ่า ชัดเจนไหม อ่า ชัดเจนแล้ว ตัวนี้ดอก แปด นิ้วนะครับ ขอบเป็นขอบยางนะครับ กลวยเป็นกลวยพลาสติกนะครับ ข้างหน้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ให้ดูนี่ มันจะเหมือนแบบอะคริลิกแบบใสๆครับ แล้วก็เคลือบ เคลือบด้านใน อ่า นี่เห็นชัดแล้ว สวยครับ ตัวจริงสวยมาก ก็อันนี้ผมจะมา รีวิว อ่า ลักษณะคร่าวๆนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็เดี๋ยว ต่อ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกทีนะครับ ว่าคลิปเสียง อ่า คลิปนี้ผม ผม เอาใหม่ใหม่ คลิปนี้ผม จะมารีวิว subwoofer แบบ preview แบบคร่าวๆนะครับ ว่า sub ตัวนี้ มีช่องต่อยังไง ลักษณะเป็นยังไง แล้วก็ดอกกี่นิ้วนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากชมวิธีการต่อ subwoofer นะครับ กับ test เสียงนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปแยกกันอีกที อีก อีกคลิปหนึ่งได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ในช่องนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะดูลำโพงต่างๆ นานาเสียงแบบเป็นยังไงคลิปเสียงทดสอบลำโพงหลายๆรุ่นนะครับ ก็ กดเข้ามาดูที่ช่องผมติดตามไว้ได้เลย เพราะว่าผมอัพคลิปบ่อยมากครับ มีหลายตัวเลย ก็ใครอยากชมอยากดูหาข้อมูลรุ่นไหนไม่เจอในเน็ต เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวนำเข้ามาจากต่างประเทศซะส่วนใหญ่ครับ ข้อมูลในไทยคนส่วนใหญ่อาจจะไม่มีแต่เห็นในเน็ตขายมือสองแล้วอยากรู้ข้อมูลก็ มาดูช่องผมได้ครับ ก็อาจจะมีครบไหมไม่ไม่ครบทุกรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไป ยังไงก็ฝากกดติดตาม เดี๋ยวมีคลิปมาให้ชมเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ กดติดตามเลยกดติดตามกดไลค์ด้วยครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน สอนอ่าไม่ใช่สอนสิ เดี๋ยวผมจะมา อ่าถ่ายคลิปวิธีการต่อให้ให้ชมกันนะครับ ว่าต่อซับวูเฟอร์แบบไหนได้บ้าง ต่อยังไงปรับเสียงยังไง แล้วก็ทดสอบเสียงของ Infinity ตัวนี้ไปได้ในตัวเลยครับ ไปด้วยในตัวเลย ครับ แล้วขอจบการพรีวิวคร่าวๆกับ subwoofer Infinity PS28 เพียงเท่านี้ครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ